โอเคแล้วจะอยู่เมืองเว้หนึ่งคืนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับนะคะประเทศไทยนะคะท่านท่านอาจารย์คนไหนจะแพ็คของก็แพ็คคืนนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ท่านอาจารย์ไหนไม่แพ็คนะคะสามารถเก็บไว้บนรถได้นะคะพรุ่งนี้ถึงที่อุบลแล้วเราเราก็เอาลงมาทีเดียวนะคะอาจารย์คะ
อันนี้โรงเรียนเนาะ
อันนี้โรงเรียนนะคะอาจจะลงโรงเรียนประถมค่ะ
ไม่ใช่โรงเรียนเหมือนตอนนี้ก็ประชุมเลย
อันนี้ เขาไม่ใช่ประชุมค่ะเขาจะมี เขาเรียกว่าทำพิธีก่อนที่จะเข้าสัปดาห์ใหม่ๆอะค่ะจะมีการ
ประถมนิเทศ
ประชุมใหญ่นี่ค่ะทั้งโรงเรียนนะคะ
ถ้าเป็นภาษา
ทุกทุกทุกโรงเรียนทุกโรงเรียนเลยค่ะ
ปฐมนิเทศเหรอ
ปฐมนิเทศ ถ้าเป็นภาษาไทยปฐมนิเทศ
ปฐมนิเทศค่ะ แต่ทำไมเขาถึงปฐมนิเทศตอนนี้ค่ะ
มันเย็นเออ
เพราะว่าเขาแบ่งเป็นคาบเรียนคาบเช้าก็คือปฐมนิเทศก่อนนะคะคาบเย็นก็ปฐมนิเทศหลัง อืม
แสดงว่าเขาเปิดสอนทั้งภาคเช้าภาคเย็น
ใช่ค่ะ ถ้า อ่า สำหรับเด็กมต้นหรือมปลายจะแบ่งเป็นคาบค่ะ คาบเช้าคาบเย็นแต่ว่าเด็กประถมจะเรียนทั้งวันค่ะ แล้วก็อนุบาลก็เรียนทั้งวันอันนี้เขาเรียกว่าวงเวียนวัดใจนะคะท่านอาจารย์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอันนี้ของแท้ของจริงนะคะวงเวียนวัดใจนะคะใจกล้าไปก่อนใจอ่อนไปหลังนะคะท่านอาจารย์
ยอมแพ้มากเลย
จากนี้ห่างจากโรงแรมเราประมาณหนึ่งกิโลแต่เราจะได้ใช้เวลาประมาณสามสิบนาที <laughs> พูดเล่นนะคะประมาณกิโลกว่าๆนะคะสองกิโลนะคะเราจะถึงที่โรงแรมนะคะ
Nó cái đâu qua cái thằng bên nó gõ cho.
เห็นไหมคะวงเวียนวัดใจของเวียดนาม ใจกล้าไปก่อนใจอ่อนไปหลังนะคะ ถ้าให้คนไทยเราลงไปขับหนูคิดว่ายืนจนถึงดึกๆวันนี้
ไม่ใช่
ไม่ได้ไปไหนเลย
จอดอยู่นั่นแหละดูนั่นแหละ
จอดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะจอดยืนดูอย่างเดียวนะคะไม่ได้ไปไหน <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคะ
Chạy chạy xe đi. Dạ.
Cái mình đi cạp đấy như đi học ở đây biết mình đi chiếc xe biết đường chứ sang cướp cái chạy chạy mình chứ còn qua cái chốt đèn là cũng chạy mình lâu thì
Chạy mất tiêu còn rẻ mất tiêu chứ.
ờ
Đi sáng sáng nhanh nhá.
đi ví dụ như đây mà đây mình chờ mình nó rề rề thì được, chứ còn nó mình chạy rồi tới cái chốt đèn đây đèn xanh đây cho mình vừa tới là đỏ đỏ là nó rõ ràng là nó đi mất rồi.
โอเค
ไปถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะ
อาจารย์จะ
ยังยังยังค่ะ
Mình đi chốt
อาจารย์จะเตรียมกระเป๋าก่อนเพราะอาจารย์จะจะต้องชนะเลิศใน
Hẳn qua được bên nó hẳn rẻ trái rẻ phải mới chịu đó, hẳn qua lên lên hẳn rẻ nó mới chịu đó.
การลง
Qua qua nó lại trái là phải chỉ có mình làm
อ่า
เตรียมกระเป๋าเพราะต้องชนะเลิศในการลง
Mới chịu rồi.
ถ้าน้องจะทำน้องช้าช้า
อาจารย์สังเกตทางขวามือนะคะ
ว่า
ทางนี้คือทางเข้าถนนคนเดินที่จะมีร้านที่จะมีกุ้งน้ำปลาอร่อยมากชื่อร้านตาเวทนะคะอันนี้คือทางเข้าถนนคนเดินค่ะ
จะรึบใช่ไหม
โอเคค่ะอาจารย์ แล้วตอนนี้เป็นร้านของชำนะคะ ร้านสระผมนะคะ
สปาสปา massage massage ถามว่าเผื่อท่านอาจารย์ท่านท่านเหนื่อย
นวดไหมคะอาจารย์
ท่านเดินเยอะท่านเดินเยอะ
โอเคถึงแล้วค่ะ
ได้พลังงานเยอะมาก
เดี๋ยวนี้เราทำแบบแบบ